ร่วมเฮฮาโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย โฟมล้างมือคิเรอิคิเรอิ
เครียดไปทำไม
ชุดเครื่องนอนทิวลิป
ร้อนรุ่มในหัวใจอย่ามัวแต่คิด
โอ้ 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 โอ้ยใจร้ายจริงนะโซ่ แต่ติดอะไม่ยอมแพ้หรอก โอ้ โอ้ ชี คงไม่มีคนหรอกมั้ง โอ้
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เปล่าแล้วไป
โอ้
พี่นึกว่าน้องติ๊ดจะแอบลุกขึ้นมาฉี่ซะอีก
อืมน้องติ๊ดนี่มันอึดจริงๆเลยนะโอ้โหไม่หิวข้าวไม่อยากเข้าห้องส้วมไม่อยากเข้าห้องน้ำบ้างหรือไงฮะติ๊ด
โอ้โหนี่พี่ ถึงผมอยากลุกนะผมก็ไม่ลุกหรอก พี่พี่มีอะไรจะไปไหนอ่ะไปไหนก็ไปอ่ะพี่
พวกพี่จะไม่ไปไหนทั้งนั้นนี่ติ๊ดรู้ไหม พี่เนี่ยชื่นชมติ๊ดนะที่ติ๊ดเนี่ยกล้ายื่นคำขาดกับแฟนแล้วก็ยังรักษาคำพูดอีกแหมได้ใจจริงๆไอ้น้องคนนี้
เออ
พี่ไม่ต้องเอาใจผมแล้วครับ พี่ไปไหนก็ไปเถอะพี่
เออถึงโซ่ไม่เข้าใจนายนะแต่พวกเราเนี่ยเข้าใจนายนะ
ใช่
เราจะอยู่เพื่อนนายตลอดเลย
พี่ครับ ผมว่าอะพี่พี่ไม่ต้องอยู่เป็นเพื่อนผมหรอกพี่ไปไหนก็ไปเลยแต่ถ้าพี่ไม่ไปนะผมไปเองพี่
อ้าวอ้าว
อ้า
อ้าวอ้าวอ้าว
วน้องติ๊ด
เฮ้ย ไป ไป เฮ้ย นั่งคุยกันก่อนดิ เอานัดนัดมานั่งคุยกันตามภาษาผู้ชายก่อนเลยได้เลยเออเออ
แม่น้องติ๊ดเอ้ย ทำให้พี่ฮึกเหิมนะพี่กะว่าจะกลับไปประท้วงลมเพซะหน่อย
อ๋อ
แหมมันกดขี่ข่มเหงพี่มานานแล้วแหมพูดแล้วของมันขึ้น
อ๋อ อ๋อพี่นัทพี่
นี่นี่
นัทพี่นัทพี่นัท พี่นัทมาทวงที่อื่นเลยแล้วก็ลุกออกจากก้นผมลุกไปเลย
เอ๊ะเป็ดสิให้พี่ใช้วันละห้าสิบบาท ข้าวมื้อเดียวนี่ยังไม่พอกิน พูดแล้วมันแค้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 น
ตัวเองอยู่ไหนแล้วเขามารอแล้วนะ วันนี้โซ่จะไปออกเดทกับตัวเองทั้งวันทั้งคืนไม่ต้องกลับบ้านก็ได้นะ
โซ่ โซ่จะไปไหนอ่ะ
อ้าวก็ตีพูดแต่เอาแต่นอนเอาแต่นอนอย่างเงี้ยโซ่ก็เลยคิดว่าเราสองคนคงคบกันไม่ได้แล้วแหละโซ่ก็เลยไปนัดกับหนุ่มคนใหม่ไปออกเดทกันอะ
เฮ้ยลูกออกไปลูกไม่จะรับ
อย่ายอมแพ้
โอเคไปก่อนนะ
ไอ้ก้าว ผมจะพยายามไม่ก้าวไปไหนหรอก ลูกออกไปลูกออกไปจากเรา มันจบแล้ว
ฮะนี่นี่แกหมายถึงความสัมพันธ์แกกับโซ่จบแล้วเหรอ
หมายถึงผมเนี่ยแหละ แฉะหมดแล้ว
แฉะ
อะไรอะไรอ่ะ ไอ้ติ๊ดเยี่ยวตายจริงไหมเบยใหญ่จนเลียตูดมามาถึงแล้ว
มาเลียตูด
เนี่ย จะคุยกันดีๆได้หรือยัง
อ่ะ น้อยใจข้องใจอะไรก็เคลียร์กับโซ่เลยตอนนี้เลยอ่ะเร็ว
โซ่ไม่สนใจติ๊ดอะ เรื่องอะไร ก็เมื่อวานน่ะไปกินข้าวด้วยกันน่ะ แล้วเพื่อนก็โทรเข้ามาบอกว่าได้บัตรคอนเสิร์ตแล้วโซ่ดีใจมากเลยทิ้งติ๊ดอยู่ที่ร้านอาหารแล้วไปดูคอนเสิร์ตทันทีเลยอ่ะ
เรื่องแค่นี้เนี่ยนะ
ยังมีอีก เมื่อวันก่อน ตอนที่โซ่ไปเดินห้างกับเขาอ่ะ เจอครูปุ้ม ครูปุ้มที่เขาสอนร้องเพลงอ่ะ รู้ไหม ว่าโซ่อ่ะบอกว่าจะเข้าไปขอลายเซ็นแต่ทิ้งติ๊ดไปนานแค่ไหนรู้ไหม
สิบยี่สิบนาทีเอง
สามชั่วโมง
อืมก็โซอยากให้ครูปุ้มเขาสอนเทคนิคเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการร้องเพลงอ่ะ
โอ้โหครูปุ้มก็ใจดีนะสอนให้ด้วยตั้งสามชั่วโมงแน่
เมื่ออาทิตย์ก่อนเนี่ยนะครับผมเนี่ยขึ้นรถไฟฟ้าเจอครูเป็ดที่เขาสอนเต้นน่ะ โซ่อ่ะบอกว่าเดี๋ยวจะไปขอถ่ายรูปคู่ด้วยจะอัพลง เฟซบุ๊ก รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น
ครูเป็ดสอนเต้นให้โซ่เหรอ
ไปเต้นให้ครูเป็ดดู
เต้นรถไฟฟ้าเนี่ยนะ
ใช่ดิ แล้วครูเป็ดเนี่ยนะเขาก็แนะนำโซ่บอกว่าให้ฝึกเยอะกว่านี้อีกหน่อยนึงโซ่ก็เลยรีบกลับบ้านไปซ้อมเต้นโดยที่ทิ้งติ๊ดอยู่บนรถไฟฟ้าไม่สนใจเลยอ่ะ
เฮ้ย แล้วแล้วติ๊ดทำยังไงต่อ
ติ๊ดก็ปกติโซ่ก็ปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นน่ะ
ไม่มีแม้แต่คำขอโทษเหรอ
จำไม่ได้เลยด้วยซ้ำ
จริงเหรอโซ่
อืม จริงมั้ง
ไม่ได้นะ อะไรโอ้โหไอ้ญาติทำแบบนี้มันเกินไปนะโซ่เฮ้ยโอ้ทำแบบนี้พี่รับไม่ได้เนี่ย
โอ้ยอย่าว่าแต่ผู้ชายเลยเป็นผู้หญิงเจอแบบนี้ก็ขอบายเหมือนกันแหละคนอะไรคบกันแต่ไม่ใส่ใจกันขนาดนี้ทำได้ยังไงคะโซ่
อย่ามัวแต่สนใจตัวเองจนลืมคนข้างๆที่เขารักเราสิ
เออ ติ๊ดโซ่ขอโทษนะถ้าโซ่ทำอะไรแบบนี้อีกอ่ะติ๊ดก็ต้องเตือนโซ่บ้างดิบางทีคนเรามันก็ต้องมีเผลอกันบ้างอ่ะ ดีกันนะ
เกี่ยวก้อยดีกันแล้วใช่ไหมเอาละจบเรื่องแล้วทีนี้น้องโซ่จ่ายค่าจ้างมา
ค่าจ้าง
ที่จ้างพวกเราเนี่ยจ่ายมา
ใช่เราดูดิหาเรียกคนมาก็กระทืบพวกเราอยู่แล้ว
หน้าที่รอๆแล้ว
กำลังส่องกระโปรงเพลินเลย
ออกไปแล้ว กามเลยเนี่ย
ติ๊ดเคลียร์ดิ
ทำไมอ่ะ
เอ้า ก็ใครใช้ให้นายไปนอนอยู่อย่างนั้นฉันก็ต้องจ้างคนมาจัดการนายนายก็ต้องเป็นคนออกเงินสิ
อ่ะเคลียร์กันเองเลยพี่
อ่ะ ติ๊บมาเก็บเงินที่นายใช่ไหมมาเลย
อะไรของพี่เหรอโอ้ย
ไป
สุดยอดจริงๆ
อะไรเฮ้ยเฮ้ยอะไรไปดูดิเฮ้ย
น้องๆนี่น้องๆเห็นพวกพี่เลยซื้อกี้กรากันแบบนี้เชียวเหรอจ๊ะ
เฮ้ย
หอมแก้มนี่หอมแก้มหอม
เอาผม
หอมพี่อ้าว เฮ้ย เฮ้ย ผู้หญิงอะไรบ้าไปกี้กับกำแพงอะ
อะไรอ่ะ
เขาต้องกรีดโปสเตอร์ที่ติดอยู่บนกำแพงโน้น
อ้าว
โปสเตอร์อะไรอ่ะ
ไปดูดิ
ไปดูดิเปียกโปสเตอร์เปล่า
เฮ้ย หลบขอดูบ้าง ตกใจ
เราเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงบ้าไหมเนี่ย
เออ
ขอโทษครับ
เออ
ขอดูโปสเตอร์นิดนึงครับผม ครับ
แหวกทางนิดนึงเออ
อ๋อ
อะไร
การประกวดวงดนตรีผู้ชนะได้เงินรางวัลห้าแสนบาท แล้วได้ร่วมคอนเสิร์ตกับพี่ตันบอดี้สลัม
ว้ายเฮ้ย
อะไร
พี่
ตันบอดี้สลัมมา
โอ้ยว่า ก็แค่พี่ตันบอดี้สลัม
อะไรแล้ว อะไรไปบ้าตามมันพึ่งไม่ได้เลยเอามาโอ้โห
ทำยังไงอะสาวๆได้กิ๊กการ์ดแบบนั้นบ้างเลย
ใครก็จะไปกรีดพวกพี่พวกสาวๆเขาก็ต้องกรีดนักดนตรีนักร้อง พี่ตันบอดี้สลัมพี่ตันบอดี้สลัม
เฮ้ยเดี๋ยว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 นี่เฮ้ยถ้าเกิดถ้าเกิดมีสาวๆมา มากรีดพวกเราสักครึ่งหนึ่งก็ดีนะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อยากให้สาวๆกรีดใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเรามาทำตัวให้น่ากรีดเอาไหม
เอาดิ
นี่
อะไรอ่ะ
ได้ทั้งเงินได้ทั้งหญิงหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะจ๊ะ
Are you ready?
พร้อม ดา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 
เอามาเฮฮาหน้าซอย